เราก็จะมาเล่ากันเลย มีสาวๆเมเต็ม โคตรใหญ่ อืม ใหญ่มาก ใหญ่จริงด้วย แล้วก็ เอ่อ เจ้าชายลำดับที่เจ็ดก็ยิงลูกไฟ ปุ้ม ว้า ปราสาทเกือบพัง ผมไม่รู้นะว่าเขาพูดอะไร และผมก็ขี้เกียจอ่านด้วย ทุกคนก็อ่านกันนะ ทุกคนก็เมดก็งงว่าทำไมยิงไฟได้ขนาดนั้น มาฟังเพลงกันนะ เดี๋ยว part ต่อไปจะมีเพลงให้ฟังด้วย จะทำให้เดี๋ยวมาพูดกัน แต่ก็เอ่อถ้าไม่อยากฟังก็ฟังเพลงไปเลยนะผมจะทำเอ่อทุกตอนไปเลยนะ และก็จะลงแต่ละวันนะครับ วันนี้วันอะไร อืม มีสิบสองตอนถึงวันอะไรก็เออ จบวันนั้นน่ะแหละ ไม่ทำคลิปรวมด้วยนะ พูดจริงนะว่าไม่ทำคลิปรวมอ่ะ อืม เพราะทำไม่ได้ไง อืม ทำไม่ได้ไงเลยไม่ทำอ่ะ แต่กูทำได้กูทำนานแล้ว งั้นก็ปล่อยให้พวกพวกคนดูฟังเพลงไปก่อนละกันโอเค เพลงจบแล้ว ไปดูเนื้อหากัน จบเพลงก็มาดูสิ่งนี้นะ ปราสาท นี่ เมื่อกี้ก็จะเห็นปราสาทแล้วแหละ นี่ เห็นไหม เมืองเหมือนกับเมืองไททันเลยจะไปไหนกันนั่นน่ะ ผมจะเปิดเพลง เออ เปิด เปิดของจริงให้ฟังนิดๆหน่อยๆนะครับ อาจจะได้ยินผมพูด หรืออาจจะได้ยินของจริงพูดนะครับ บางครั้งเน็ตไม่ดีนะครับ บางครั้งติดติดติด ก็ขอโทษด้วย ขออภัยด้วยนะครับผม
王子、どちらですか？
いらっしゃらないみたい。
เขาบอกว่าท่านลอยไปไหนแล้วนะครับ
ちを探してみましょう。
อืม อืม ลอยอยู่นี่ไง สวัสดีครับ
行ったか。
ว้าวสวัสดีลอยโอ้โห เงียบสิ
悪いが、俺がここにいたことはメイドたちには内緒で頼む。
เหมือนผู้หญิงจริงๆ
心得た。内緒であるな。ならばこれより狩りにでも行かぬか。王族たる者、狩りの一つくらい。
โอ้ ลอยไปไวจัง
ロイド様。
เขาบอกนะว่าทำไมลอยไปไวจัง
あれは第七王子でしょ。
โอเคผม
第七は兄君などとも年も離れすぎていて、王位争いとも無縁。
จะบอกบางครั้งนะ ถ้าผมรู้ผมก็จะบอกแต่
媚びを打っても何の得も。
ผมขี้เกียจบอก
バカを言うな。
ไง
生後すぐに言葉を介し、
เลยต้องบางครั้ง
絵本代わりに魔術書を読み漁り、
โอ้ my god
母乳を嫌う様は紳士貴族の鏡のごとく。
เยอะเต็มไปหมดเลยนะ โอ้ my god ใหญ่มาก
そして何より、
ขาวด้วย
私はロイド様がかのウィリアム・ボルドーの生まれ変わりではと思っているぞ。
เขายิงลูกไฟออกมาเยอะขนาดนั้นทำไมเขาไม่เป็นอะไรวะเนี่ย
魔術の園？そんなバカな。
เอ๊ะ
そう、
เห็นโอ้
俺は生まれ変わりの転生者だ。
เกิดใหม่
もっとも前世は一般のサルーム国民だが。
ท่าน
どうして記憶を残したまま、それも第七王子などという恵まれた地位に転生したのかはわからない。が、
ลอย พูดอย่างนี้นะ แต่ว่า
地位も名誉も
เจ้านั่นมันอะไรนะ
前世から俺のスタンスは変わらない。
เฮ้ย ไปกันเถอะ
すなわち
แต่ว่าที่นี่มัน
どれだけ俺をワクワクさせる
ห้องสมุดมาถึงแล้ว
俺の興味はそれだけだ。
เย้
相変わらず素晴らしい図書だ。
อ่าสนุกให้ส นุกไปเลย
サルーム魔術学園とは比べ物にならない。
เราบอกผมบอกว่าสมุดนะครับ ไม่ใช่สนุกนะ ว้าว และ
おお、
นั่นคือซีฟา
見つけました。
ผมจะบอกว่านางเอกแล้วกันนะ
ロイドさん。シル
แม่งโคตรเหมือนอะ เหมือนมากเลย แต่ผมจะไม่บอกว่านางเอก ผมจะบอกว่าซีฟานะครับผม และพวกเขาก็ต่อสู้กัน และลอยก็
大いに無縁の第七王子に剣術指導は
ลอยก็เออพูดว่าอะไรก็ไม่รู้
安易が全てではございません。
เพราะไม่ได้ยิน
王族たる者、剣術程度はたしなんでしかる。
ฝนจะตกแล้ว เอ้ยฝนตกแล้วนะ
ロイド様の教育係を担い早三年。これはもはや私の生きがいでもあるのです。
อืมหืม
不甲斐ないとシルファの稽古は夕方まで続くからな。では。
เหนื่อยจริงๆ ฮะ เดี๋ยว มา ว่า ว่าบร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 า ปับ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 ปิงปิงปังปังปัง
素晴らしい。日に日にお強くなられます。
แข็งแกร่งขึ้นนะ
ロイド様。まあ、それはそうだろう。シルファはいつも手加減してくれている。
ไม่เบานี่
それに、俺は今、制御系統魔術でシルファの動きをトレースしている。
ว้าว ใช้เวทได้เยอะจังเลยฮะ
シルファは鏡と戦っているようなもの。
ใช้เวทเลียนแบบสีฟ้า
つまりズルしている。早く本が読みたい。
<laughs> ก็จุดตัดจะชิงย่อ เขาจับชิง
とはいえ、腕力差、体力差、身長差、
ตังปกปิ๊กปับปับปิ๊กกับกับรับปรับปรับปรับ
技術は真似できても、この誤差のしわ寄せでいつも下って負ける。
ปรับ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  ปรับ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 
だから今日は実験。その誤差を
ย่าฮ่าฮ่าฮ่า
さらなるズルで埋める。
อี เพิ่มความยาวของดาบ
生命成長、身体強化。いえ。
เวทเพิ่มความยาวดาบ ลอยตัวเพิ่ม พลังกาย เพิ่มความเร็ว
誤差修正、これなら対応できるぞ。
จริงๆเพิ่มแค่สี่อย่างนะ อืมไม่ใช่ความเร็วนะไม่มีความเร็วนะ
そして合わせ鏡の戦い。
และ ฟันกัน อะไรก็ไม่รู้อ่ะดูดูไปก่อนเดี๋ยวถ้าจำเป็นเดี๋ยวค่อยบอก
鏡の中の敵が突然別の動きをしたらどうする。トレース解除。許せシルファ、
สีฟ้าจับได้
俺は早く本が読みたいんだ。
What the fuck bro
ロイド様、
โกงสินะ
ズルしてます。
เก้
よもやこの私がロイド様の間合いを見まがうはずもございません。
โกง ได้สองพลังเวทเลยเนี่ย
木刀を成長させ頭身を伸ばし、浮遊で低身長をカバー。文字通り私と肩を並べるために。
อืม ยาวกว่าปกติ ฉั
なんと怪しい、
นลา
そしてなんという才能。同時にふたつの魔術を発動させるなんて、王宮の魔術師たちでも至難の業なのに。でもいいのです。焦らずともゆっくり成長すれば。
เออกูไม่อยากเปิดเผยความจริงเลยอ่ะกูไม่อยากโดนแบนจาก YouTube อ่ะ
シルファは制御魔術と身体強化はバレなかった。本当はよっつ同時に発動させてたってのは。
แต่กูเซ็นเซอร์ไม่เป็น
黙ってろ
<laughs> กูเซ็นเซอร์ไม่เป็น
だから風呂くらい一人で入れると言って。
กูเซ็นเซอร์ไม่เป็นผมขอโทษครับ YouTube
ダメです。ロイド様に目を離して
อืมพวกคุณไม่เห็นอะไรใช่ไหม
お風呂に入られ何の無心になるんですか
พวกคุณไม่เห็นนะ
ですよ。
พวกคุณไม่เห็นอะไรทั้งนั้น
なんでこうなる。
พวกคุณไม่เห็นหรอก
俺はただ魔術を探求したいだけなのに。
พวกคุณไม่เห็นแน่
言うこと聞かない悪い子は
ๆสีฟ้าบอกว่า
その魔人に食べられちゃいます。
禁書の魔人。
ไม่เห็นหรอกเออพวกคุณไม่เห็นหรอก
大昔、このサルームを滅亡寸前まで追い込み、
พวกสองคนนี้บอกว่า ท่าน
あまたの魔術師たちの犠牲の末、
ลอยต้องไปนอนกับพวกเขาอะนะ
書に封印された魔人、グリモワール。
เอ๊ะบอกว่า
確かその書が
ถ้าอ่านหนังสือมากๆจะเจอกับปีศาจที่
城の地下にある禁書庫に封印されているという噂の。そう、
ถูกขังใน หนังสือ
それそれ。おとぎ話でしょう。
ก็ประมาณนั้น
仮に事実でも封印されている魔人に一体何が。
เออกูเซ็นเซอร์ไม่เป็น
バカバカしい。そんな子供騙しにロイド様が怯えるはず。
จับเวลา ห้านาทีถ้าคุณยังไม่เลิก ถ้าคุณยัง
怖がっていらっしゃる。かわいい。
เออ
ああ、
ช่างมันเถอะจับเวลาห้านาที
じゃあ今日はお姉様のお布団で一緒に寝んでしましょう。
คุณลองคอมเมนต์มาสิ
バカを言いなさい。それはロイド様の教育係であるこのシルバーの役目。
ว่าจะผม จะทำยังไงดีอะนะผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีอะ อืม what the fuck จบ